มันก็จะดับกระหายได้นี่คือสาเหตุแล้วก็สาเหตุตัวแปรของมันเพื่อที่จะ เป็นการดับกระหาย เมื่อเวลาเรากินน้ำเนี่ยมันคือสาเหตุ เพื่อที่จะมาดับกระหายดังนั้นทั้งสาเหตุมันก็จะเชื่อมกับสิ่งที่จะเป็นตัวแปรทั้งหมดเหล่านี้มันคือการสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นตัวแปรเว้นแต่สิ่งนั้นเนี่ย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮุวัลมุซับบิบ อันมุซับบับฮุวัลมุซับบิบฮุวัลลอฮ์ สิ่งที่เป็นตัวแปรสิ่งที่เป็นสาเหตุทั้งหมดเหล่านี้มันคือเอ่อการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ตัว เงื่อนไขที่สอง ในการ พูดถึง การทดลองเชิงประจักษ์ อายะกูนาตะซีรุซะบับฟินมุซับบับซอฮิรอนและอัมรอนคอฟียัน กฎเกณฑ์ที่สองนั่นก็คือ ตัวแปรของสาเหตุพี่น้อง ในการเกิดขึ้น สาเหตุนั้นๆมันจะต้องปรากฏชัดเจนจริงๆไม่ใช่เป็นเรื่องที่เหลวไหลไม่ใช่เป็นเรื่องที่หมกเม็ดหรือว่าปิดบัง เพราะ หากเรา ปล่อยช่วงเวลาหรือปล่อยเขาเรียกว่าช่องว่าง ของในประเด็นเหล่านี้เนี่ยทุกคนก็จะกล่าวอ้างว่านี่คือสาเหตุ นี่คือสาเหตุในการที่จะปกป้องโรคภัยไข้เจ็บอย่างนั้นอย่างนี้ หรือบางคนก็จะกล่าวอ้างว่าการสวมใส่ อะไรล่ะการสวมใส่สร้อยมือสร้อยคอที่ทำมาจาก เหล็ก หรือทำมาจากทองหรือทำมาจากอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเงินเป็นทองเพื่อที่จะรักษาโรคอิจฉาตาร้อน หลายต่อหลายคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอ้างอย่างนี้เยอะมาก ดังนั้นการอ้างของเขาเนี่ยไม่เป็นผลพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพราะเนื่องจากว่าสาเหตุที่เขาอ้างเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะมีอิทธิพล กับ ตัวแปรที่เขานั้นต้องการหรือไม่ต้องการที่จะให้มันหายต้องการที่จะให้มัน ให้มันเขาเรียกว่า ปลดเปลื้องจากโรคภัยไข้เจ็บจริงๆเมื่อเวลากระทำสาเหตุไปแล้วประจักษ์จริงๆไม่ใช่เป็นเรื่องที่เหลวไหลไม่ใช่เป็นเรื่องที่หมกเม็ดอย่างนี้ทุกคนสามารถที่จะอ้างได้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ไม่ว่าจะเป็นการทดลอง เชิงประจักษ์จริงๆหรือว่าซ่อนเร้นจริงๆเนี่ย กอดยะกูนูอามันลิกุลลิมิตตอลาอะลัยฮิบางคนอาจจะรู้ก็ได้